Double Melon Salad ค่ะ วันนี้มีเพื่อนที่น่ารักนำเมลอนสีทองมาให้เลยได้เมนูนี้ขึ้นมาค่ะ เริ่มทำน้ำสลัดใช้ส้มคั้นสด ใส่ balsamic vinegar น้ำผึ้ง นำเข้าไมโครเวฟเป็นเวลา สี่สิบห้า วินาที เสร็จแล้วค่ะ น้ำส้มคั้น dressing เรามาเตรียมผลไม้กันเลยค่ะ เมลอนสีทอง แตงโม แอปเปิ้ล นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ นำมาจัดจานเป็นตารางหมากรุก ใส่ชีสรีคอตต้าที่ได้ทำไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำส้มคั้น dressing ใบไทม์สด ตกแต่งด้วยทับทิม เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูคลิปสอนทำชีสรีคอตต้าย้อนหลังได้นะคะ ใช้ผลไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ น้ำส้มคั้น dressing ทานคู่กับชีสรีคอตต้าแล้วลงตัวมากค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ